วันจันทร์ที่ 27 กรกฎาคม 2563 ขึ้น 7 ค่ำเดือน 9 ปีชวด สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ การงานมีความซับซ้อน อาจจะต้องทำงานในสภาวะที่กดดัน หรืออาจจะต้องรับผิดชอบงานเยอะ จับต้นชนปลายไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะต้องทำงานไหนก่อนหรือหลัง ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ คุณต้องตั้งสติค่ะ เรียงลำดับความสำคัญ ความเร่งด่วน แล้วค่อยๆแก้ไขไปทีละอย่าง ในที่สุดคุณก็จะจัดการมันได้ทั้งหมดค่ะ การเงิน สถานการณ์ไปได้เรื่อยๆค่ะ บางจังหวะอาจจะมีติดขัดบ้างเล็กน้อย แต่ก็แก้ไขให้ผ่านช่วงนั้นไปได้ เหมือนยังอยู่ในการควบคุมของเราอยู่นะคะ ยังสามารถบริหารจัดการได้ดี แต่ก็ต้องระวังนะคะ อาจจะเสียเงินไปในเรื่องของการซ่อมแซมสิ่งของต่างๆ ที่พังที่เสียหาย เช่นรถเสีย หรือทุกอย่างที่เกี่ยวกับการซ่อมแซมทั้งหลายค่ะ ต้องระวังนะคะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์ในชีวิตคู่อาจจะกำลังมีปัญหา ค่อนข้างที่จะมีเรื่องเข้ามากระทบอยู่พอสมควร บางครั้งเจอเรื่องมากๆ จนเรารู้สึกแย่ จิตใจรู้สึกโดนกระทบกระเทือนค่อนข้างมาก ให้คุณพยายามฟื้นฟูจิตใจของตัวเองนะคะ ปัญหาถ้าแก้ได้ก็ค่อยๆจัดการมันไปทีละเรื่อง แต่ปัญหาบางอย่างถ้ามันแก้ไขไม่ได้ ก็ต้องใช้เวลา แล้วกลับมาดูหัวใจของตัวเราเองให้ดีค่ะ อย่าเอาใจลงไปเล่น 100% ค่ะ ความรักสำหรับคนโสด อาจจะต้องอยู่คนเดียวสบายๆไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อนกับความรักครั้งใหม่ เพราะถ้าได้มาก็อาจจะส่งผลไม่ดีกับตัวเราเอง อาจจะทำให้เราต้องเจ็บอีกครั้ง สำหรับคนที่ยังลืมความรักครั้งเก่าไม่ได้ ช่วงนี้ล่ะค่ะ ก็ให้เยียวยาหัวใจตัวเองไปก่อนนะคะ ในเรื่องของสุขภาพ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนักค่ะ แต่ก็ให้เช็คสุขภาพประจำปีไว้ด้วยนะคะ ไปหาหมอบ้าง เพราะว่าคุณอาจจะมีโรคบางอย่างที่ซ่อนอยู่ค่ะ โชคลาภ บอกได้คำเดียวว่าไม่มีวี่แววเลยค่ะ ดวงโชคลาภไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะ มีแต่ความผิดพลาด แต่ถ้าอยากฝืนดวง ชอบเอาชนะ แนะนำนะคะ เลขที่บ้าน หรือเลขที่ออฟฟิศของคุณค่ะ เลขนำโชคของคุณคือเลข 6 และเลข 8